สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลางานสีดำนะครับตัวนี้จะเอามาจัดโปรนะครับ มีเท่าที่เห็นนี้นะครับ จากราคา 1,700 บาทเหลือแค่ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เก็บปลายทางราคานี้เลยนะครับ 1,500 บาทไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมี ลูกดอก1ลูกนะครับยาง1ชุดท่อพร้อมสาย PE 1ชุดแบบนี้นะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นระบบไกกล่อง Easy Lock สแตนเลสนะครับมีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับดันลูกดอกเข้ามาชนแล้วก็กดตรงนี้นะครับระบบ safe มีสปริงภายในนะครับกัน safe ตกนะครับเวลาชันปืนขึ้นนะครับ นี่ครับ โก่งไกนะครับเป็นสแตนเลสนะครับ เนี่ยครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ สึกหรอตอนไหนก็ส่งกลับมาเปลี่ยนส่งกลับมาเคลมได้นะครับซ่อมให้ฟรีนะครับ ห้ามไปแกะไปแคะไปแงะมันนะครับให้กลับมาสภาพเดิมนะครับระบบไกเนี่ยครับ เราซ่อมให้ฟรีนะครับถ้าซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับเรื่องระบบไกรับประกันให้ตลอดเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้นะครับ เป็นงานทำสีดำนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสี ดำไม่ได้ออกเงาเลยนะครับตัวนี้จะเป็นออกด้านนิดนึงนะครับ ตัว 1,700 จะเป็นดำเงานะครับตัวนี้มันก็จะออกด้านนิดนึงนะครับตามที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ มันก็จะออกมันๆนะครับ ไม่ได้เงาแบบเงาวิ่งเหมือนตัว 1,700 นะครับ นี่ครับ แต่ว่าเราจำหน่ายในราคา 1,500 บาทเท่านั้นนะครับ 1,500 บาทจะส่งให้ฟรีเลยนะครับ นี่ครับมีเท่าที่เห็นนะครับ ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ก็รีบติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอการทดสอบความแม่นยำผมจะเอาไว้ท้ายคลิปนะครับ การทดสอบความแม่นยำแล้วก็ ความปลอดภัยของชุดรางนะครับลืมบอกไปนะครับตัวนี้ชุดรางเป็นชุดราง K1 นะครับ นี่ครับปลายรางจะมีรูรับเชือกนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับสาย PE จะเข้าไปอยู่ในรูนะครับแล้วก็ลูกดอกจะวิ่งล่องข้างบนนะครับเวลายิงเชือกมันจะไม่ขึ้นพันกับยางนะครับเชือกจะฝังในตัวรางเลยนะครับ ปลอดภัย 100% นะครับตัวนี้หายห่วงนะครับ เรื่องการลูกดอกดีดกลับนะครับอาการลูกดอกดีดกลับแล้วก็อาการยิงไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับในตัวราง K1 เนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับปลอดภัย 100% นะครับ รับประกันการันตีให้เลยนะครับเนี่ยครับ โอเคครับไปดูคลิปวิดีโอการทดสอบความแม่นยำกันครับ